ช่วงปีใหม่นะคะ ในวันหยุดนี้นะคะ เรามีนัดกับเด็กๆกันว่าเราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งที่ที่เราจะไปนั่นก็คือ แก่งกระจานนั่นเอง วันนี้นะคะ ก็เด็กๆก็จะเก็บเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องให้อาหารกับน้องแมวที่บ้านก่อน ก่อนจะไปเที่ยวกันนะคะ กินเข้าไปลูกกินเข้าไปเยอะๆเลย อ่า มีน้องหมาด้วยนะคะ เราเริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ อันนี้คือเรา ไม่ได้เลี้ยวตรงพระรามสองตรงเมกะนะคะ เราก็เลยเข้าเมืองมาเลย นี่เรามาถึงเพชรบุรีแล้วค่ะ นี่เป็น วิวข้างทางนะคะ ที่เรา เลี้ยวจากถนนเพชรเกษมเพื่อจะเข้าไปที่อำเภอแก่งกระจาน วันนี้เราจะนอนกันที่บ้านอิ่มสุขนะคะ เป็นแคมปิ้งริมแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านอิ่มสุขแล้วค่ะทุกคน เข้าไปเลย และเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ที่บ้านอิ่มสุขแล้วนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ริมน้ำ นี่มี แม่น้ำเพชรบุรีนะคะ ไหล เย็นสบายนะคะ เป็นลานที่ร่มรื่นมากเลย มีต้นไม้ใหญ่นะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา คนยังน้อยอยู่นะคะ ก็จะมีเต็นท์ที่มากาง อยู่ไม่กี่หลัง นะคะ ตอนนี้เรากำลังหา location อยู่นะคะ เราจะไปลงตรงไหนดี บรรยากาศก็จะเงียบสงบหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนยังไม่หยุดเนาะ นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดที่ให้ลงเล่นน้ำได้นะคะ ก็จะมีเหมือนแพไม้ไผ่นะคะ ที่ไว้ลงน้ำ แล้วก็จะมี ชิงช้านะคะ ที่เลื่อนไป ตรงแม่น้ำได้ แต่ตอนนี้คือน้ำเขายังไม่ปล่อยจากเขื่อนเยอะนะคะ น้ำก็จะยังไม่เยอะ อ่า เราจะมาเริ่มกางเต็นท์กันแล้วค่ะ เราได้ที่กางเต็นท์แล้ว วันนี้อากาศดีนะคะ ลมแรง อากาศเย็นสบายมากเลย เนี่ยนะคะ หลานๆช่วยกันกางเต็นท์นะคะ ชอบมาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ กับแคมปิ้งครั้งแรกนะคะ ของเด็กๆ อ่า ช่วยกัน ช่วยกัน ครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยนะคะ มีคนเดินเล่นนะคะ มีคนเดินเล่นนะคะ โอเค เรียบร้อย ได้เวลาเล่นน้ำแล้วค่ะ เปลี่ยนชุด ไปเล่นน้ำกัน นะคะ ตีขาใหญ่เลยค่ะ น้ำเย็นสบาย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
<laughs> เมื่อยเปล่า
หนึ่งสอง เดี๋ยวนานารักทีเดียวเลยไหม ดังต่อยดังต่อย
อ่ะปล่อยไปตัว อันนี้นะคะเราก็จะไปพาย ซัพบอร์ดกันนะคะ โดยที่เราจะขึ้นไป เหนือลานแคมปิ้งนะคะ ที่เรา กางเต็นท์ โดยเราจะพาย ซัพบอร์ดมาจนถึงลานกางเต็นท์นะคะ เราก็ กำลังเตรียมตัวนะคะ ที่เราจะพาย ซัพบอร์ดนะคะ เราก็ขออนุญาตนะคะ สถานที่นะคะ ซึ่งเจ้าของสถานที่ใจดีมากให้เราใช้สถานที่ได้นะคะ นี่ก็คือ
นี่กำลังจะข้ามสะพานนะครับ
พายซับบอร์ดนะคะไปตามแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ เพื่อจะล่องลงมาที่ลานกางเต็นท์ของเรา ตรงนี้นะคะ ก็แนะนำให้ใส่ชูชีพนะคะ เพราะว่าพอเป็นเวลาช่วงเย็นๆนะคะ เขาจะปล่อยน้ำจากเขื่อนน้ำก็จะเยอะหน่อย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วยนะคะ เราก็จะให้เด็กๆใส่ชูชีพแล้วก็ใช้เชือกเชือกผูกกับซับบอร์ดนะคะ
นี่กำลังจะลอดสะพานนะครับ
เพื่อไม่ให้เด็กๆได้รับอันตรายนะคะ หรือลอยน้ำห่างจากซับบอร์ดไปไกลนะคะ
จ้า
ดูเช้า มาช่วยทำความสะอาด
เย็นไหมครับ
หนาวไม่ได้หนาวเย็น
น้าผลักหัวเรือไปงุ้นหน่อย
เอาแบบ
นะหันมาเซฮัลโหลหน่อยแล้ว โอเค
เศษซากขอเอาไว้สาลายไม่ใช่ว่าเศษซาก สาหร่ายแหละ น้ำเริ่มอุ่นแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวนะตกน้ำเฮ้ยนะขยับมาตรงนั่งสีฟ้าดิ
อ่า พอเราขึ้นจากพายซับบอร์ดแล้วนะคะ ก็ได้เวลากินแล้วค่ะ นี่มีแม่ครัวตัวน้อยนะคะ อยากจะลองทำกับข้าว วันนี้นะคะ เราก็จะทำเมนูง่ายๆนะคะ อ้าว อันนี้มีเจ้าถิ่นมาด้วยค่ะ นี่นั่งน้ำลายหยดเลยทีเดียว อืม ค่ะ นี่ได้เวลากินแล้วค่ะ ก็เป็นชาบูนะคะ ก็คือผักที่เราไปซื้อมา แล้วก็ของกินที่เราเตรียมมาจากบ้านนะคะ มีมาม่าด้วยค่ะ เพิ่มความอิ่ม ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็ลานก็จะโล่งๆ เงียบสงบ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ น้ำก็จะขึ้นสูงกว่าตอนเช้าที่เรามาถึง นี่ก็เริ่มมืดนะคะ ก็เริ่มใช้ไฟแล้วค่ะ
เรื่องไฟนี่อย่าถามนะเต็มเต็มหมดเลย
ชอบมาก แคมปิ้ง นี่มีคนไม่นอนนะคะ ดึกแล้วแต่ไม่ยอมนอน แล้วทำยังไงเอ่ย ออกมานั่งเล่าเรื่องผีค่ะ
ทำไม ทำไมจังนอนไม่หลับครับ
อืมนอนโกน
เสียงดังไหม
เร็วๆนะอุ้ยถ่ายแล้ว ไฟสีฟ้าแล้วดูไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ดูหน้าหนูดิ
เอ๊ะใครตื่นวะ
นะนอนละเมอแน่เลยถามว่า ไอเนี้ย มันก็เป็นไปได้เนาะว่าโครงกระดูกเขากดลงมาแล้วอาจจะแบบ มันแรงกดน้ำมันแรงก็ได้แล้วเขาก็ เนี่ยก็ เอ่อนักสำรวจก็มาถามว่า เขามาคุยกับเจ้าของก็ใกล้ๆเจ้าของที่ของเอราวัณเขาก็ถามว่า มีกระดูกคนนู่นมีนี่มีนั่นเขาก็ไม่ได้พูดเลย เขาก็เงียบเขามองหน้ากัน ปรากฏว่า
นี้นะคะ ก็เราจะไปเที่ยวที่สันเขื่อนนะคะ ของเขื่อนแก่งกระจานนะคะ ก็เป็นบรรยากาศ ของสันเขื่อนนะคะ แล้วก็ตอนเช้านะคะ เราจะขึ้นไปที่บ้านกลางแคมป์นะคะ เพื่อจะไปดูผีเสื้อ แต่ก็พี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็บอกว่าช่วงนี้มันไม่มีผีเสื้อนะ เพราะมันไม่ใช่ช่วงผีเสื้อนะคะ แต่เราก็ยังอยากจะขึ้นไป แล้วพอเราขึ้นไปมันก็ไม่มีผีเสื้อจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงฤดูผีเสื้อนะคะ ซึ่งช่วงฤดูผีเสื้อจะอยู่ในช่วงหน้าร้อน ก็จะเป็นช่วงมกราจนถึงเมษานะคะของทุกปี แต่ก็มีน้ำเย็นๆให้เราเล่นนะคะ แต่ผีเสื้อก็จะมีน้อยมาก มีอยู่ไม่กี่ตัวเอง เสียดายจังเลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะ